ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เก็บข้อเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อคำพาพาโชคและปูดำน้ำโชคเนาะค่ะกับเอ่อแม่ครู่ก็จะมาอัปเดตเนาะค่ะหลังหวยออกเนาะค่ะว่าเอ่อสำนักไหนเข้ามั่งเนาะค่ะของปูเฮ้าก็ถือว่าเขาคือเก่าเนาะค่ะเอ่อพอเพิ่นขึ้นบ้านเนาะค่ะ ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะก็ยังยังเป็นเอ่อ คือคือเอ่อเพิ่นอาจจะเข้ามามาหลายงวดแล้วเนาะค่ะแต่ก็ถือว่าเขาอยู่เนาะค่ะสิบห้าเนาะค่ะสิบห้าเพราะว่าปู่ให้ขึ้นนะคะให้ขึ้นเอาเอ่อ ไปซื้อโซฟามาขึ้นบ้านให้ปู่แน่เนาะค่ะถ้าขึ้นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหกศูนย์แต่แม่ครูจะบ่เว้าถึงหกศูนย์เนาะค่ะเพราะว่าตอนที่แม่ครูไลฟ์สดแม่ครูคิดไม่ถึงว่ามันจะเป็นหกศูนย์เนาะค่ะแม่ครูคิดแต่ว่าจะ จากห้าศูนย์จะเป็นเอ่อหาหนึ่งเนาะค่ะแม่ครูก็เลยตีเป็นสอง ห้าหนึ่งเนาะค่ะแต่แม่ครูจะชอบเลยก็คือสิบห้านะคะสิบห้าตัวเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ ในวันสุดท้ายที่ปู่เปลี่ยนแปลงจากเจ็ดหนึ่งมาเป็น หนึ่งห้าหาหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อโซฟามาให้แน่เนาะค่ะจะเอามาขึ้นเฮียนกูเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะคือ บ้านเลขที่ของเพิ่นสองห้าศูนย์เนาะค่ะก็มาเป็นเอ่อ สองห้าหนึ่งเนาะค่ะที่แม่ครูตีไปให้เนาะค่ะก็คือเอ่อให้ เอฟ ซี ทุกกูทุกคนลองจับหาเมืองเนาะค่ะถ้าซื้อบ่ได้ก็จะเป็นสามศูนย์เนาะค่ะพอสี่ศูนย์ซื้อบ่ได้เนาะค่ะก็จะมาอีกก็คือ เอ่อเป็น สิบเอ่อสิบห้ากับสามห้าเนาะค่ะ กะแม่ครู่ก็ไปซื้อเนาะค่ะมันอันกับว่าได้คือกันค่ะเพราะว่าแม่ครู่ดีใจอยู่ค่ะว่าเออของถือเพราะเออโทรไปหาเขาเขาบอกว่าบ่ได้ซื้อให้เพราะว่าว่าจ่ายครึ่งเดียวบ่เอากับแม่นค่ะแม่ครู่ถ้าเป็นจ่ายครึ่งเดียวแม่ครู่จะบ่ค่อยเอาเนาะค่ะ ก็ก็เลยจะบ่ค่อยได้เนาะค่ะ ค่ะอีกสำนักหนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครู่จะไปติดตามให้เพราะว่าปู่นาโคจะเป็นสายนาคราชคือกันเนาะค่ะแม่ครู่ก็ได้ไปหา เนาะค่ะได้ไปร่ำบวงสรวงน้ำเพิ่นนะคะเพิ่นให้มากก็คือสองศูนย์ สามศูนย์และหกศูนย์เนาะค่ะเขาอยู่ที่หกศูนย์เนาะค่ะเดี๋ยวจะไปติดตามให้เนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขมันบ่หลายตัวเนาะค่ะเขาอยู่เนาะค่ะสำหรับปู่นาโคเนาะค่ะ จะไปทางโพนพิสัยเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครู่ก็จะไป ติดตามให้อีกรอบนึงเนาะค่ะบ่รู้ว่า เอ่อ งวดหน้าเพิ่นจะให้เป็นตัวใดแม่ครูก็จะติดต่อเนาะค่ะเดี๋ยวขอเบอร์โทรศัพท์ น้องเพิ่นเนาะค่ะผู้ที่ให้เอ่อให้ให้นาคแม่ครูมานี่ล่ะค่ะให้นาคให้นาคแม่ครูมาเนาะ นี่ค่ะองค์องค์องค์นี่เนาะค่ะ ที่เพิ่นวาดให้เนาะค่ะองค์นี้เพิ่นเพิ่นก็เลยเอ่อเชิญแม่ครูไปร่วมงานเนาะค่ะแม่ครูก็เลยไปร่วมงานมื้อนั้นเพิ่นก็ให้มาก็คือสองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เนาะค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วแม่ครูเพิ่นไปจัดเอาแต่เก้าศูนย์เนาะค่ะส่วนมากแม่ครูจะบ่ค่อยซื้อเลขของผู้อื่นเนาะค่ะแม่ครูจะซื้อแต่ของปู่ดำเนาะค่ะส่วนของปู่ดำเนาะค่ะก็จะเก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะเก้ากับ เก้ากับหกตัวเดียวกันแม่ครูก็จะพูดอยู่เสมอเนาะค่ะ ว่าเลขของปู่เก้ากับหกตัวเดียวกัน อยู่ไหนนะ ค่ะเลขขันกับกับกับมือมือบวงสรวงเนาะค่ะมือบวงสรวงค่ะผู้ใดได้เอ่อได้มาร่วมงานแล้วก็ทายถ้ำไปเนาะค่ะก็ก็จะเห็น เอ่อแต่ปูก็จะเน้นอยู่แค่แต่เอ่อ นี่เนาะค่ะ หนึ่งห้าสามแปดเนาะค่ะหนึ่งห้าสามแปดเนาะค่ะเอ่อ เพิ่นก็จะเน้นให้เฮาศูนย์แปดเนาะค่ะแต่ศูนย์มาแน่นอนเนาะค่ะศูนย์เฮ็ดจังใดก็ศูนย์เพิ่นว่าเนาะค่ะเฮ็ดจังใดก็ศูนย์แต่เอ่อมันก็จะเป็นศูนย์แปดก็ศูนย์สามเนาะค่ะส่วนศูนย์แปดแม่ครูตัดออกค่ะแม่ครูตัดออกแม่ครูบ่จับเป็นการบ้านเลยเด้ แม่ครูก็จับเป็นเอ่อศูนย์เจ็ดเนาะค่ะศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สามเนาะค่ะแล้วก็ศูนย์เก้านะคะก็บ่ได้นี่แต่ว่ามือบวงสรวงเนาะค่ะมือบวงสรวงก็คือเลขสี่ตัวนี้เฮาวินเอานี่ได้เลยเนาะค่ะสิบห้าแต่มือสุดท้ายเนาะค่ะจากเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ จากเจ็ดหนึ่งมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นสิบห้านะคะเป็นอย่างคือเป็นสิบห้าเพราะว่าปูบอกว่า ให้เอานะคะให้เอา เอ่อโซฟาเนาะค่ะมาขึ้นบ้านให้ปูเนาะค่ะก็ขึ้นเป็นสิบห้าแม่ครูก็ได้บอกไปในไลฟ์สดแล้วเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราจะมาทำเอ่อเป็นเป็นคลิปเนาะค่ะมันก็จะซ่าเนาะค่ะแม่ครูก็เลยจะเฮ็ดเป็นที่ไลฟ์สดให้เนาะค่ะก็คงจะมีหลายๆท่านโชคดีอยู่เนาะค่ะก็คือสิบห้าตัวเดียวเนาะค่ะถ้าขึ้นก็สิบห้าตัวเดียวเนาะค่ะแม่ครูก็บ่ได้บอกขึ้นเป็นหกศูนย์เนาะค่ะก็คือมีแต่ว่าหา จริงๆแล้วปู่ก็น่าจะให้ เนาะค่ะแอดมินรับโทรศัพท์หน่อย แอดมิน ค่ะ เดี๋ยวโทรกลับนะคะ ค่ะ ค่ะกะตัวเลขของปูนะคะซึ่งมาเปลี่ยนแปลงในในช่วง มือสุดท้ายเนาะค่ะแม่ครูก็จะบอกว่า ถ้าผู้ใดบ่อยากพลาดเนาะค่ะบ่อยากพลาดก็ ต้องติดตามคลิปทุกคลิปเนาะค่ะเพราะว่าเลขของปู่ไม่ใช่บ่แม่นเลขคำนวณเนาะค่ะมันจะอยู่นิ่งๆบ่ได้เนาะค่ะ ถ้าเกิดปู่ให้มาแล้วถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงท่านจะมาบอกวันสุดท้ายเนาะค่ะวันสุดท้ายเพิ่นก็มาบอกเนาะค่ะคือเอาโซฟาขึ้น ขึ้นเฮียนให้เพิ่นแน่เพิ่นมาเนาะค่ะเอาไปซื้อโซฟาแต่แม่ครู่บ่เห็นเงินเนาะค่ะเห็นเงินมันบ่บ่ชัดเจนมันจะเป็นศูนย์สี่หรือสามศูนย์นี่แม่ครู่บ่เห็นเห็นล่างมากซึ่งแม่ครู่เวลาแม่ครู่บอกในคลิปเนาะค่ะว่าแม่ครู่จะเป็นคนค่อนข้างที่จะฝันแม่นเนาะค่ะแต่อันใดที่เป็นล่างๆน่ะมันจะบ่แม่นเนาะค่ะแต่เพิ่นบอกว่าให้ขึ้นจังเสียเนาะค่ะขึ้นแม่ครู่ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าขึ้นก็จะเป็นห้าหนึ่งเนาะค่ะหาหนึ่งก็ซื้อเลยค่ะเจอหนึ่งหา หนึ่งหาหาหนึ่งเนาะค่ะไปกลับอยู่แล้วแล้วก็ตัวเลขการบ้านของแม่ครูเนาะค่ะ แม่ครูจะยืดเลขหนึ่งก็เลขศูนย์เนาะค่ะเลขหนึ่งก็เลขศูนย์ค่อนข้างที่จะเอ่อ เป็นเป็นตัวเน้นๆเนาะค่ะแต่เพิ่นอาจจะบังเฮานิดๆแต่บาทสุดท้ายเพิ่นก็มาบอกเนาะค่ะเพิ่นก็มาบอกสังเกตตัวที่เพิ่นขีดเส้นใต้เนาะค่ะก็จะเป็นศูนย์ห้าสองนะคะเน้นที่ศูนย์เนาะค่ะก็เป็นสี่ศูนย์เก้านะคะเพิ่นก็มาจับให้เฮาแบบนี้เนาะค่ะ ทุกคนลองสังเกตมึงเนาะค่ะนี่เพิ่นบ่วงให้เฮาแต่มือบวงสรวงเพิ่นวงให้เฮาเด้ค่ะ นี่สิบห้านี่เนาะค่ะเอ่อมือบวงสรวงเพิ่นจะเน้นให้เฮาเลยเนาะค่ะก็คือตีในกรอบเลยเนาะค่ะตีในกรอบอันนี้คือมือบวงสรวงได้นี่ค่ะ เอ่อ เพิ่นว่า ค่ะถ้าผู้ใดเอ่อ บ่ได้กูก็บ่รู้ว่าสิว่าจังใดแล้วเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเอ่อกูบ่บอกกูบ่ได้บอกเด้อว่าเลขออกสิบเจ็ดเนาะค่ะ กูบ่ได้บอกเด้อว่าเลขออกสิบเจ็ดค่ะแต่มื้อสุดท้ายเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นสิบห้าเนาะค่ะสิบห้าก็คือตัวนี้เลยเนาะค่ะ มือบวงสรวงใหญ่เด้อค่ะ <coughs> ชุดนี้จะเป็นบวงสรวงใหญ่เนาะค่ะแต่เพิ่นก็มาบอกเฮาอยู่คือเก่าเนาะค่ะคือสิบห้าเนาะค่ะสิบห้ามือสุดท้ายเนาะค่ะถ้าแม่ครู่เอ่อ บ่เหนื่อยเกินไปเนาะค่ะบ่เหนื่อยนี่แม่ครู่จะได้ทั้งข้างบนข้างล่างเนาะค่ะ แต่บัตรสุดท้ายก็บ่ได้แม่ค่ะเพิ่นว่ามันจ่ายเครื่องค่าก็เลยบ่ลงให้ว่าซั่นโอ้ยแม่ครู่ก็เสียดายอยู่ค่ะควรที่จะได้เงินหมื่นก็เลยสิเสียเงินเนาะค่ะอ่าบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าปู่ก็คงจะประทานพร ให้อีกคือเก่าเนาะค่ะเอ่อ แม่ครูจะขอเอาตัวเลขหลักก่อนเนาะค่ะอาจจะเอาตัวเลขหลักก่อนในในคืนนี้เนาะค่ะคืนนี้แม่ครูจะเอาตัวเลขหลักเอ่อมาให้ เอฟ ซี ก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเราเอาต่องวดเลยเนาะค่ะมันจะได้ได้กันหลายๆอย่างเนาะค่ะกันหลายๆอย่างหมายถึงเราไม่ได้คัดลอกเอาตัวไหนของใครมาเราจะเอาอยู่ที่ขันแล้วก็ความฝันเนาะค่ะความฝันที่ว่าปู่เพิ่นจะมาบอกเปลี่ยนแปลงตัวใดเนาะค่ะปู่เพิ่นจะมาบอกเปลี่ยนแปลงตัวใด เพราะฉะนั้นก็คือเอ่อเจ็ดหนึ่งมาเปลี่ยนเป็นสิบห้าเนาะค่ะจากสิบห้าเป็นเจ็ดเอ่อเป็นห้าหนึ่งเนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่นเป็นสองร้อยสิบเนาะค่ะมาขึ้นเอ่อแม่ครูก็เสียใจอยู่ค่ะเสียใจที่เฮาซื้อบ่ได้เนาะ ค่ะแต่ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นถือเพิ่นก็โทรมาหาแม่ครูอยู่ค่ะโทรมาหลายคนอยู่ค่ะว่าได้อยู่เด้อหกศูนย์นะคะกับปูนาโคค่ะเพิ่นก็ถือกับปูนาโคอยู่เนาะค่ะหลักการหกศูนย์เนาะค่ะส่วนหาหนึ่งเพิ่นก็ถือน้ำปูดำอยู่เนาะค่ะแสดงว่าปูดำทำลายสถิติแล้วเนาะค่ะคือเอ่อสามงวดติดเนาะค่ะสามงวดติดเนาะค่ะก็คือเอ่อปู่ก็ยังไม่ได้ให้เราเนาะค่ะบ่ได้ให้สามตัวเนาะค่ะแต่ให้มาสองตัวเนาะค่ะก็คือเขาอยู่คือเก่าเนาะค่ะ แต่อันนี้มันก็เป็นน้ำบุญวาสนาเฮาดวงเฮาเนาะค่ะ แต่แม่ครูก็เชื่อว่าถ้าแม่ครูให้ปู่แล้ว แม่ครูก็ยังเชื่อว่าสักวันปู่ก็ต้องให้เราเนาะค่ะแต่บ่โดนแน่นอนเนาะค่ะบ่โดนแน่นอนแต่ก็คิดว่าเฮานี่แหละ เอ่ออาจจะสร้างบุญบ่พอเนาะค่ะหรือในวันงานเนาะค่ะอาจจะมีอะไรอย่างผิดพลาดไปน้ำแน่เนาะค่ะปู่ก็เลยบ่สามารถเฮ็ดให้เฮาได้ตรงๆเนาะค่ะ เพิ่นอาจจะโกรธหรือจังใดก็เลยเคลื่อนนิดๆเนาะค่ะเคลื่อนไปนิดๆนึงเนาะค่ะแต่ว่าบัดสุดท้ายเพิ่นก็ยัง มีความเมตตามาบอกอยู่เนาะค่ะ ค่ะจังใดกะแม่ครูจะติดตามปูนาโคให้เนาะค่ะแล้วก็แม่ครูก็จะไปปู่อือลือเหมือนเดิมเนาะค่ะไปเพื่อจะไปขอฝากเนาะค่ะขอฝากแล้วก็ได้ ได้ได้ไปขอพรให้มีโชคมีลาภกลับมาคือเก่าเนาะค่ะแม่ครูก็ ก็ก็ยังเชื่อว่าที่ที่เลขของปู่ดำเขาก็คือเพิ่นประทานพรมานำอีกส่วนหนึ่งเนาะค่ะก็ยัง แล้ววันสุดท้ายถ้าเปลี่ยนท่านก็จะมาบอกเหมือนเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ค่ะจังใดกะแม่ครูก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เขามารับฟังรับชมเด้อค่ะถ้ายังติดตามปู่ดำอยู่นะคะกับบอเอ่ออย่าพลาดเด้อค่ะเพราะว่าเราจะปล่อยเลขหลักในเร็ววันนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ